9 สิ่งในวันพีชที่มีการเฉลยแล้ว แต่ทุกวันนี้บางคนนั้นก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นนับได้ว่าเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องเลยที่มีปริศนามากมายเลยนะครับที่ฝังใจแฟนคลับวันพีชมากว่าเมื่อไหร่อาจารย์นั้นจะเฉลย แต่ว่ามันก็มีหลาย ๆ เรื่องราวเลย ที่ถึงแม้อาจารย์เฉลยแล้วนะครับแต่หลายคนนั้นก็ยังไม่เชื่อนะครับว่ามันนั้นจะเป็นเรื่องจริง วันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอนะครับ9เรื่องราวในเรื่องวันพีชที่ถึงแม้ว่าจะถูกเฉลยแล้ว แต่ผู้คนนั้นยังไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 โซโลตาบอด น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยนะครับที่แฟนคลับวันพีชนั้นก็ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน สรุปแล้วโซโลตาบอดจริง หรือว่าพี่แกปิดดวงตาแล้วจะเปิดเนตรทีหลังโชว์เทพๆอะไรแบบนี้ ซึ่งอาจารย์โอดานั้นก็เคยมาเปิดเผยแล้วครับว่าโซโลนั้นตาบอดจริงๆนะครับและจริง ๆ แล้วอาจารย์แกตั้งใจให้โซโลเนี่ยตาบอดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ถึงจะมีการเปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปแบบโคตรกระจ่างเลยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีหลายคนเลยนะครับยังไม่เชื่อเรื่องราวตรงนี้นะครับก็ยังมุ่งเน้นไปแหละว่าโซโลนั้นตายังไม่บอดหรอกโซโลนั้นเตรียมเปิดเนตรเปิดดวงตานะครับซึ่งถ้าจะให้มันเคลียร์จริงๆเนี่ยก็คงจะต้องรอเป็นการเฉลยในเรื่องมากกว่านะเพราะว่าไอ้เรื่องราวที่ว่าโซโลตาบอดจริงๆนั้นน่ะจะอยู่ในส่วนนะครับข้อมูลภายนอกที่อาจารย์โอดาเปิดเผยภายหลังมากกว่า อันนี้ก็เข้าใจได้ที่หลายคนนั้นจะไม่เชื่อในส่วนนี้ แต่โอเค ถ้าใจสรุปนะตอนนี้นะครับมีการเปิดเผยอย่างชัดเจนแล้วล่ะครับว่าโซโลนั้นตาบอดจริงๆนะครับส่วนสาเหตุที่ตาบอดนั้นได้มาจากอะไรนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับมาต่อที่เรื่องที่ 2 ยามาโตะเป็นผู้หญิงนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นเลยนะครับที่มันทนโทอยู่ คือไอ้สองสิ่งนั้นมันเด้งดึงอยู่ขนาดนั้นนะครับและขนาดมหึมาขนาดนั้นก็ไม่น่าถามแล้วนะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับจะไปบอกว่าทำศัลยกรรมหรือเปล่า แน่นอนโลกวันพีชในตอนนั้นยังไม่มีศัลยกรรมนะครับจึงทำให้ยามาโตะนั้นเป็นผู้หญิงแน่นอน 100% เพียงแค่ว่านะครับไอ้ที่ไคโดบอกว่าลูกชายของฉันน่ะคือยามาโตะเพียงเพราะว่าไคโดนั้นอยากจะได้ลูกชายมากกว่า feel แบบนั้นนะครับก็เลยแบบว่าให้ยามาโตะนั้นเป็นผู้ชาย อันนั้นมันก็เป็น feeling อย่างหนึ่งละกันของคนเป็นพ่อนะครับยิ่งเป็นคนในยุคสมัยก่อนแล้วล่ะก็นะครับการมีลูกชายในการสืบทอดมันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะเป็นจารีตละกันของคนสมัยก่อน จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ไคโดนั้นนะครับถึงอยากจะได้ลูกชายซะเหลือเกิน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับยังมีหลายคนยังไม่เชื่อนะยังเดาว่าเฮ้ยหรือว่ายามาโตะนั้นจะเป็นผู้ชายหรือเปล่าอ่ะก็รอดูนะครับว่าจะกลายร่างเป็นผู้ชายได้หรือไม่ แต่ผมแทบจะยืนยัน 100% เลยแหละครับว่ายามาโตะนั้นเป็นผู้หญิงที่มีใจเป็นชายเท่านั้น แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 3 พลเรือเอกนั้นมีฝีมือที่เหนือไปกว่ามือขวาของจักรพรรดิอีกหนึ่งประเด็นเลยนะครับที่มีการเปิดเผยมาค่อนข้างชัดเจนนะเกี่ยวกับสเกลพลังของตัวละครนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่า พลเรือเอกในเรื่องวันพีชนั้นฝีมืออยู่ในระดับนะครับที่เก่งเลยนะครับสามารถต่อสู้กับมือขวาจักรพรรดิได้อย่างสบาย แล้วก็จะมีหลายๆฉากเลยนะครับที่เป็นการเฉลยหรือบ่งบอกอย่างชัดเจนแหละว่าฝีมือของระดับพลเรือเอกนั้นมันเหนือไปกว่ามือขวาของจักรพรรดินะครับไม่ว่าจะเป็นฝีมือของเดอะคุกกิวหรือใครก็แล้วแต่แหละที่เป็นนะครับระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับแต่แน่นอนนะครับหลายคนนั้นก็ยังไม่เชื่อคิดว่าพลเรือเอกนั้นไม่มีทางหรอกจะฝีมือนะครับไปเหนือไปกว่ามือขวาของจักรพรรดิอย่างเทียบกับโซโลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งโอเคในส่วนนี้ก็เข้าใจได้ก็มันจะมีหลายตัวละครที่ทุกคนเชียร์แต่เชื่อได้ว่านะครับอนาคตไม่ไกลนะครับยังไงเนี่ยคนที่เป็นมือขวายกตัวอย่างอย่างโซโลเลยยังไงมันก็ต้องเหนือไปกว่าคนระดับพลเรือเอกอยู่แล้วเพียงแค่ว่าณเวลานี้นะครับนับภาพรวมคนระดับมือขวาของจักรพรรดิแทบทั้งหมดเนี่ยฝีมือนะครับไม่มีทางเลยที่จะเหนือไปกว่านะครับคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 4 คุอินะนั้นตายไปแล้วนะครับโอ้อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นคลาสสิกเลยนะสำหรับแฟนคลับวันพีซเพราะว่าทุกวันนี้หลายคนก็ยังเชื่อแหละครับว่าคุอินะนั้นยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่เอาจริงๆเลยนะตัวละครอย่างคุอินะนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับโซโลนะครับให้เขานั้นเนี่ยอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกทำให้เขานั้นเนี่ยอยากจะสานต่อความฝันนะครับของคุอินะโดยใช้ดาบวาโดอิจิมอนยินี่แหละในการนะครับไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกให้ได้นะครับซึ่งภารกิจหน้าที่ของเจ๊แกก็มีเท่านี้จริงๆนะสำหรับคุอินะนะครับซึ่งถามว่าตายที่เหมาะสมไหมผมว่าเหมาะสมอยู่นะเพราะว่ามันจะเป็นแรงผลักดันชั้นดีเลยของโซโลนะครับให้เขานั้นก้าวไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกให้ได้มาต่อที่เรื่องที่ 5 กลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นไม่มีคนที่มีพลังผลปีศาจเลยไอประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นนะครับที่มีมาอย่างยาวนานและคือหลายคนนั้นไปคาดคะเนแหละว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นมันจะต้องมีบางคนที่มีผลวาร์ปแน่เลยนะครับซึ่งในท้ายที่สุดก็มีการเฉลยแล้วแหละว่าไม่มีทางแน่นอนเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้นะครับไปอยู่กับแวนออเกอร์นะครับลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำไปที่เรียบร้อยแล้วและกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นเป็นกลุ่มที่โอสคูสุดๆเลยนะครับก็คือพี่แกนั้นไม่เน้นเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจเน้นเกี่ยวกับฮาคิเพียวๆเลยนะครับจึงทำให้กลุ่มโจรสลัดนี้นับได้ว่าเป็นการยืนยันแบบแทบจะ 100% แล้วนะครับว่ากลุ่มนี้นะครับโอ้โหเป็นกลุ่มที่ไม่เน้นเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจเน้นฮาคิเพียวๆเลยนะครับเป็นตัวแทนของการใช้ฮาคิในเรื่องวันพีชจึงทำให้หลายคนที่ไม่เชื่อเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็ต้องใส่เจียเสียใจด้วยนะครับก็ในเมื่ออาจารย์โอดะเฉลยมาแบบนี้แล้วมันก็ควรจะเป็นไปตามนั้นนะครับเกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงว่าทุกคนนั้นเป็นผู้ใช้ฮาคิอย่างเดียวไม่มีพลังผลปีศาจแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 6 ค่าหัวสูงกว่าแปลว่าเก่งกว่าคนที่ค่าหัวน้อยกว่านะครับอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่หลายคนนั้นมักจะเข้าใจผิดนะครับหรือว่าเมื่อมีการเฉลยมาแล้วก็ยังไม่เชื่อนะว่าค่าหัวในเรื่องวันพีซนั้นไม่ได้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งหรือความเก่งของคนคนนั้นนะครับเพียงแค่บอกว่าความอันตรายของคนคนนั้นนะครับในมุมมองของรัฐบาลโลกนะครับเมื่อไอตัวนี้อันตรายมากๆค่าหัวก็จะเพิ่มสูงมากไปด้วยเช่นกันจึงทำให้นะครับประเด็นว่าค่าหัวสูงกว่าจะเก่งคนที่ค่าหัวน้อยกว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะอย่างง่ายๆเลยบากี้ค่าหัวนะครับสูงมากๆเลยใช่ไหมแต่ไม่ได้เก่งไปกว่าลูฟี่เลยนะอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกเลยแหละครับว่าค่าหัวนั้นบ่งบอกเพียงแค่ความอันตรายเท่านั้นแต่ไม่ได้บอกถึงความแข็งแกร่งเลยแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่7นะครับแก่แล้วฝีมือจะ drop ลงไปเยอะมากอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่หลายคนนั้นก็ยังไม่เชื่อนะจนถึงทุกวันนี้ อย่างง่ายๆเลยนะครับว่าไอ้เรื่องที่แก่แล้วฝีมือจะ drop ลงไปเยอะเนี่ยอันนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมบอกในเรื่องวันพีชเลยไม่ว่าจะเป็นปู่กราฟเอยซิลเวอร์เรลี่หรือใครก็แล้วแต่หนวดขาวอย่างเงี้ยทุกคนนั้นก็จะมีความแก่นะครับทุกคนก็หนีไม่พ้นนะสำหรับเรื่องนี้นะครับจึงทำให้เมื่อแก่แล้วฝีมือพละกำลังอะไรต่างๆก็จะถดถอยลงไปแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีนะครับก็ยังมีหลายคนไม่เชื่อนะครับคิดว่าปู่กราฟเนี่ยยังอยู่ระดับ top เก่งที่สุดของเรื่องแน่นอนหรือใครก็แล้วแต่แต่ล่าสุดเนี่ยมันก็เบาลงไปเยอะนะเพราะว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับซิลเวอร์เรลี่ที่ยอมรับแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยก็คือไม่สามารถต่อกรกับหนวดดำได้แล้วมันก็เลยทำให้ประเด็นนี้ซาลงไปเกี่ยวกับว่านะครับเมื่อแก่แล้วฝีมือก็จะถดถอยลงไปเยอะมาต่อที่เรื่องที่8นะครับเนื้อเรื่อง movie วันพีชนั้นจะไม่เชื่อมโยงกับมังงะวันพีชซึ่งแน่นอนหลายคนจะเถียงว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มมีการเชื่อมโยงแล้วนะอย่างเช่นอุตะอย่างเนี้ยก็คือถูกเชื่อมโยงว่าเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงนะครับในมังงะวันพีชแต่ถ้าพูดถึงนะครับเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนื้อเรื่องเส้นเรื่องของอุตะนั้นมันไม่สามารถเชื่อมโยงนะครับกับเนื้อเรื่องหลักของวันพีชได้เลยนะครับหรือในหลายๆ movie นั้นถึงแม้จะมีชื่อตัวละครอยู่ก็จริงนะครับที่มีกล่าวถึงในมังงะนะครับแต่ถ้าพูดถึงเส้นเนื้อเรื่องแล้วบอกเลยแหละครับว่ามันคนละเส้นกันเลยนะครับจึงทำให้หลายคนนั้นก็มักจะเข้าใจผิดและก็มักจะมีประเด็นถกเถียงกันเยอะแหละครับว่าไอ้มังงะวันพีชเนี่ยกับ movie นั้นสรุปจะมารวมกันได้หรือเปล่าถ้าให้แบบสรุปโดยชัดเจนเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องของ movie วันพีชนั้นไม่สามารถมารวมนะครับกับทางด้านของมังงะวันพีชได้แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ 9 บาดแผลที่หน้าอกของลูฟี่นั้นโซโลไม่ได้เป็นคนทำนะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่มีการเฉลยแล้วเฉลยอีกนะครับแต่ว่าหลายคนนั้นนะครับก็มักจะเมินไปหรือก็ยังไม่เชื่อแหละครับว่าบาดแผลที่หน้าอกของลูฟี่นั้นทางด้านโซโลไม่ได้ทำนะครับที่เห็นโซโลทำเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องเสริมของอนิเมะซึ่งไม่นับรวมนะครับเนื้อเรื่องหลักเพราะว่าเนื้อเรื่องหลักจริงๆแล้วบาดแผลที่หน้าอกของลูฟี่นะครับเป็นฝีมือของอาคาอินุในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าหลายคนก็รู้นะแต่บางคนนั้นก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ไม่ผิดนะแต่บางคนรู้แล้วแต่ก็เลือกที่จะไม่เชื่ออันเนี้ยผมว่าก็หนักอยู่เหมือนกันเลยนะแต่เป็นอันว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องละกันนะครับที่มีการเฉลยในเรื่องวันพีชแล้วแต่หลายคนนั้นก็ยังไม่เชื่อก็ทั้งหมดนี้เป็น 9 เรื่องราวนะครับที่ถูกเปิดเผยมาแล้วในวันพีชนะครับว่าเป็นเรื่องจริงแต่หลายคนนั้นก็ยังไม่เชื่อนะครับอาจจะมีเรื่องราวไหนบ้างที่หลายคนยังไม่เชื่อหรือจะเพิ่มเติมเรื่องราวไหนก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วก็มีอีกหลายเรื่องราวเลยนะครับที่ถูกเปิดเผยมาในเรื่องวันพีชแต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นข้อสงสัยกันอยู่และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ